เพื่อไทย วันนี้มีเรื่องปรึกษาหารือกับท่านประธานดังนี้ครับ สืบเนื่องจากได้รับร้องเรียนจากอาจารย์และนักศึกษาของมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์วิทยาเขตนามนซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ของตำบลสงเปือยอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ ว่าถนนทางเข้ามหาวิทยาลัยหลายๆจุดครับค่อนข้างมืดและก็เปลี่ยวในเวลากลางคืน ผมพร้อมกับท่านสสนิคมบุญวิเศษสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยได้ลงพื้นที่พร้อมกับอาจารย์นักศึกษาและก็ผู้ใหญ่บ้าน ตรวจสอบพบว่าถนนทางเข้ามหาวิทยาลัยนะครับ ช่วงบ้านหนองโพนสูง หน้าวัดอรัญญิกาวาสตำบลยอดแกงอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ช่วงนี้ไหลทางค่อนข้างแคบและก็มืดมากครับในเวลากลางคืนจุดนี้เคยมีนักศึกษาถูกทำร้ายร่างกายบาดเจ็บสาหัสมาแล้วนะครับจึงเห็นสมควรอยากจะให้ท่านประธานเรียนท่านประธานผ่านไปยังทางหลวงชนบทจังหวัดกาฬสินธุ์ได้เพิ่มไฟส่องสว่างและถ้าขยายไหลทางช่วงนี้ได้ก็จะเป็นการดียิ่งขึ้นครับขอบคุณมากครับเรื่องที่สอง ถนนรอบๆมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์วิทยาเขตนามน ตลอดระยะทางเกือบ3 กิโลเมตรครับท่านประธานครับชำรุดทรุดโทรมมากถนนไม่มีไฟส่องสว่างในเวลากลางคืนเปลี่ยวสุดๆครับน่ากลัวมาก และเป็นถนนที่ได้อยู่ในความรับผิดชอบขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่น จึงอยากฝากท่านประธานผ่านถึงกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นให้ดูแลถนนเส้นนี้เพื่อความปลอดภัยของนักศึกษาที่สัญจรไปมาและก็ ประชาชนที่สัญจรไปมาด้วย เรื่องที่3ขอให้มีการติดตั้งไฟส่องสว่างเพิ่มเติมเส้นทางออกจากบ้านหัวงัว ตำบลสงเปลือยอำเภอนามนที่จะตรงไปตัวอำเภอนามนนะครับแล้วก็อีกเส้นหนึ่งออกจากบ้านหัวงัวที่จะตรงเข้าไปที่มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ เส้นนี้นักศึกษาและประชาชนใช้กันเยอะครับไฟส่องสว่างไม่เพียงพอเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งจึงอยากจะเรียนท่านประธานผ่านไปยังทางหลวงชนบทจังหวัดกาฬสินธุ์ช่วยเพิ่มเติมไฟส่องสว่างในจุดดังกล่าวด้วยจะเป็นพระคุณยิ่งขอบคุณมากครับ
ขอเชิญคุณอัครแสนคีรีโลวิระครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายอัครแสนคีรีโลวิระสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชัยภูมิเขต7พรรคกล้าธรรม ท่านประธานครับ ปัจจุบันสถานการณ์การแพร่ระบาดบุหรี่ไฟฟ้าเถื่อนในประเทศไทย ขณะนี้น่ากังวลเป็นอย่างยิ่ง ทั้งที่ผิดกฎหมายแต่ก็ยังมีการลักลอบนำเข้าซื้อขายสูบกันทั่วบ้านทั่วเมือง หาซื้อได้ง่ายจนน่ากังวล แม้กระทั่งเด็กประถมในโรงเรียนก็ยังหาสูบได้ สิ่งที่น่ากังวลที่สุดคือการที่บ้านเราไม่มีกฎหมายควบคุม จึงทำให้เราไม่รู้เลยว่าในบุหรี่ไฟฟ้าเหล่านั้นมีสารเคมีชนิดใดบ้าง นี่ยังไม่นับรวมสารเสพติดหรือยาบ้าที่อาจผสมเข้าไป และเยาวชนจำนวนมากยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสารที่ผสมอยู่ด้านในมีอะไรปนเปื้อนบ้าง วันนี้ผมขอเป็นตัวแทนผู้ปกครองและพี่น้องอีกจำนวนมากที่ขอแสดงความเป็นห่วงต่อสถานการณ์การแพร่ระบาดของบุหรี่ไฟฟ้าเถื่อน ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นศุลกากรตำรวจมหาดไทยสถานศึกษาจะเอาจริงเอาจังในการปราบปรามบุหรี่ไฟฟ้าดังที่ท่านนายกได้ประกาศว่าจะปราบปรามทั้งการนำเข้าและการจำหน่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งร้านค้า ที่อยู่ในบริเวณชุมชนและโรงเรียน รวมถึงช่องทางออนไลน์ซึ่งตอนนี้สามารถสั่งซื้อได้ง่ายยิ่งกว่าบุหรี่ซองเสียอีกครับ นอกจากนี้แล้วอยากฝากให้ช่วยปราบปรามโรงงานบุหรี่ไฟฟ้าเถื่อนซึ่งอาจตั้งอยู่ที่ไหนก็ได้เพราะสามารถสั่งซื้อสารวัตถุดิบมาบรรจุและผลิตได้ง่าย โดยขณะนี้มีพี่น้องหลายรายได้แจ้งเบาะแสมายังผมผ่านช่องทางต่างๆซึ่งผมจะส่งข้อมูลเหล่านี้ให้กับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อตรวจสอบและจับกุมผู้กระทำการผิด สุดท้ายครับท่านประธาน ไม่ว่าจะปราบปรามจับกุมขนาดไหนก็ไม่สามารถทำได้ 100% ผมจึงอยากฝากรัฐบาลให้เร่งกำหนดมาตรการในการควบคุมบุหรี่ไฟฟ้าในระยะยาว และผมขอตั้งข้อสงสัยว่า ถ้าเราออกกฎหมายกำกับ เราจะควบคุมมันให้อยู่ในกติกาได้จริงหรือครับ อันนี้ก็ต้องฝากให้ทางรัฐบาลช่วยเร่งพิจารณาด้วยครับขอบพระคุณครับ
ต่อไปก็เชิญคุณศิรสิทธิ์ส่งนุ้ย
เรียนท่านประธานที่เคารพกับผมศิลสิทธิ์ส่งนุ้ยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสมุทรสาครเขต3พรรคประชาชนผมขอนำเรียนปัญหาของพี่น้องประชาชนฝากท่านประธานจำนวน3เรื่องครับ เมื่อช่วงปลายมกราคมที่ผ่านมาได้มีการลงนามข้อตกลงการค้าเสรี Free Trade Agreement FTA ระหว่างไทยกับ EFTA หรือสมาคมการค้าเสรีแห่งยุโรป European Free Trade Association EFTA ท่านประธานครับ เวลาเราส่งออกสินค้าเราจ่ายภาษีศุลกากรมากกว่าประเทศที่มีคู่สัญญากัน การลงนามข้อตกลงนี้จึงเป็นโอกาสทางการค้าเราจะได้ขายสินค้าในราคาที่ถูก แต่ก็มีข้อห่วงกังวลครับท่านประธานถ้าเราเซ็นสัญญากับ คู่ค้าที่มีสินค้าบางประเภทที่มาชนกันบางประเทศที่มีต้นทุนต่ำกว่าก็จะได้เปรียบหรือสินค้าที่ส่งออกเหมือนกันก็จะเป็นคู่แข่งกันเองคำถามครับ รัฐบาลได้มีการประเมินผลกระทบกับสินค้าบางประเภทของไทยแล้วหรือไม่ว่ามีสินค้ารายการใดในข้อตกลงนี้บ้างเช่นภาคการเกษตรกุ้งปลากระพงและสินค้าประเภทอื่นๆและหากมีผลกระทบรัฐบาลจะมีแผนเตรียมการแก้ไขอย่างไร ผมจึงอยากจะทราบหลักเกณฑ์ครับของกองทุน FTA ว่าสามารถนำมาใช้ในกรณีใดได้บ้าง ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าข้อตกลงนี้จะเป็นประโยชน์ต่อสินค้าในประเทศและเพิ่มโอกาสให้กับตลาดใหม่ๆของคนไทยต่อไป เรื่องที่2ครับขอให้พิจารณาขยายคลองส่งน้ำ1ขวา9ซ้ายให้มีความกว้างและสามารถรองรับน้ำได้มากยิ่งขึ้นเพื่อเพิ่มศักยภาพในการเพาะปลูกและเลี้ยงปลาในพื้นที่ เรื่องที่3เรื่องสุดท้ายครับท่านประธานขอให้พิจารณาขุดลอกคลองนิคม2ตำบลนาโคกจังหวัดสมุทรสาครเพื่อช่วยเสริมศักยภาพในการระบายน้ำต่อไปครับท่านประธานขอบคุณครับ
ขอเชิญคุณวุฒิพงษ์ทองเหลาครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพกับผมวุฒิพงษ์ทองเหลาสมาชิกผู้แทนราษฎรจังหวัดปราจีนบุรีพรรคชาติพัฒนา วันนี้กับผมมีเรื่องหารือความเดือดร้อนต่อท่านประธาน3เรื่องด้วยกันดังนี้ ปัญหาที่1ครับท่านประธาน เร่งรัดการก่อสร้าง ทางหลวง304บริเวณทางหลวงช่วงทางลงเขาก่อนถึงศาลปู่โทน มีการปิดซ่อมแซมถนนช่วงหลักกิโลเมตรที่80ซอย2นะครับ อยากให้เร่งรัดผู้รับเหมาเร่งมือก่อสร้างให้เสร็จขออนุญาตสไลด์ด้วยนะครับ ก่อนถึงเทศกาลหยุดยาวช่วงสงกรานต์ ในทุกปีถนนเส้นนี้ครับจะมีการจราจรมากมายครับแล้วก็ ผู้ที่สัญจรค่อนข้างติดอยู่ทางช่วงลงเขาจึงฝากถึงแขวงทางหลวงปราจีนให้ช่วยกำกับผู้รับเหมาให้เสร็จทันก่อนถึงช่วงหยุดยาวเพื่อไม่เกิดการจราจรติดขัดนะครับสร้างความเดือดร้อนให้แก่ประชาชน ปัญหาที่2ครับ แยกโพงามไม่มีไฟส่องสว่าง ปัญหานี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นครับสำหรับ ไฟส่องสว่างซึ่งถนนเส้นสุวรรณศรเส้นเก่าหรือทางหลวง3649ในพื้นที่เทศบาลโพงามทางแยกเลี้ยวเข้าไปเทศบาลนะครับแขวงทางหลวงนำไฟส่องสว่างไปติดตลอดทางครับแต่เว้นบริเวณแยกไว้ ทั้งที่บริเวณดังกล่าวมีตลาดบ้านปิงตลาดบ้านงงเป็นเขตพื้นที่ชุมชนของชาวโพงามชาวบ้านก็ถามมาครับว่าทำไมถึงเว้นไว้ไม่ติดตั้งไฟส่องสว่างให้ยาวตลอดเส้นทางฝากแขวงทางหลวงปราจีนบุรีเข้าติดตั้งไฟส่องสว่าง ที่ตกหล่นไปด้วยครับระยะทางประมาณ 600-700 เมตรเอง ปัญหาที่3ครับปัญหาสุดท้าย ตำบลบ้านดงคลองตื้นเขินมีแต่ดินนะครับ คลองนี้ตั้งอยู่ทางเข้า ทางฝั่งบางกุ้งกับบ้านดงนะครับ บริเวณดังกล่าวเป็นสะพานชื่อบ้านแรงครับโดยปกติแล้วในลำคลองนี้จะสามารถกลับเก็บน้ำไว้ใช้ในฤดูฝนได้ ให้ชาวนาแล้วก็ชาวไร่ได้ทำ ปลูกพืชผลทางการเกษตรกันแต่ที่ผ่านมาครับ มีการก่อสร้างสะพานบริเวณนี้ชื่อสะพานบ้านแหลงทำให้ดินจากการก่อสร้างตกลงไปในลำคลองเป็นจำนวนมากผนวกกับลำคลองไม่เคยมีการขุดลอกครับทำให้ตื้นเขินนะครับก็อยากฝากท่านประธานถึงกรมชลประทานปราจีนบุรีเร่งเข้ามาขุดลอกลำคลองก่อนถึงฤดูฝน ในระยะทางเพียง 2-3 กิโลเมตรคาดว่าจะช่วยเก็บน้ำให้เกษตรกรได้ดังเดิมขอบคุณครับท่านประธาน
ขอเชิญคุณอำนาจวิรวัน
ครับกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ อำนาจวิลาวัลย์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต1ปราจีนบุรีพรรคภูมิใจไทย ท่านประธานครับวันนี้ผมมีเรื่องปรึกษาเลยกับท่านประธาน อยู่4เรื่องครับเป็นเรื่องเก่าที่ผมเคยปรึกษาลืมมาแล้ว ทราบจะประมาณ 5-6 ครั้งแล้วครับเรื่องแรกนะครับเรื่องไฟส่องสว่างห้องโสตขอภาพด้วยครับ ไฟส่องสว่างทางหลวงหมายเลข319ครับ นี่ครับ มืดมาเป็นเวลาแรมปีนะครับจากแยกจากโรงงาน SR นะครับถึง แยกเข้าวัดแสงสว่างนะครับแล้วก็ช่วงที่2จากวัดโคกพนมดีถึง เกือบถึงแยกโคกปีบนะครับมีอยู่2ช่วง ที่ไฟมืด นะครับไม่มีแสงสว่างรถใช้เป็นถนนหลวงหมายเลข319ครับมีรถสัญจรเป็นจำนวนมากยามค่ำคืนอันตรายมากครับเรื่องที่2ครับเรื่องของยูเทิร์นครับ ชาวบ้านร้องขอยูเทิร์นเพราะว่า ชาวบ้าน มาทำธุรกรรมที่ธนาคารนะครับ ที่อยู่แยกโคกปีบเนี่ยแล้วเวลาจะ ออกจากธนาคารที่ต้องไปกลับรถไกลถึง4 กิโลเมตรนะครับจึงอยากให้ท่านประธานได้ประสานไปยังแขวงทางหลวงนะครับ ได้ทำจุดยูเทิร์นเพื่อความสุขสบายของชาวบ้านนะครับที่มาใช้บริการของธนาคารนะครับ เรื่องที่3ครับ เรื่องของ ศาลาพักผู้โดยสารนะครับ เนื่องจากพี่น้องประชาชนที่ทำงานโรงงานครับ ต้องมารอรถเพื่อ จะไปทำงานนะครับ ในช่วงกลางคืนแล้วก็ช่วงกลางวันเวลาฝนตก ก็ เปียกฝนครับ เวลา กลางวันก็แดดร้อนครับแต่ก่อนเคยมีครับพอทางหลวงมา ทำหมายถนน มาขยายถนนเป็นสี่เลนหมายเลข319เนี่ย ได้รื้อศาลาพักผู้โดยสารไปแล้วก็ ไม่นำมาติดตั้งให้กับพี่น้องประชาชนเหมือนเดิมครับ เรื่องที่4ครับเรื่อง ท่อระบายน้ำนะครับ จาก หมู่1ถึงหมู่3ตำบลโคกไทยนะครับ ท่อระบายน้ำไม่มีครับเวลาฝนตกทำให้น้ำไหลเข้าท่วม บ้านเรือนพี่น้องประชาชนนะครับ เรื่องนี้ผมได้หารือไปประมาณ4ครั้งแล้วครับตั้งแต่ ปีที่แล้วครับจนถึง ตอนนี้ก็ได้สำรวจครับแต่ว่ายังไม่ลงไปทำรางระบายน้ำให้กับพี่น้องประชาชน จึงอยากฝากท่านประธานประสานไปยัง กระทรวงคมนาคมและแขวงทางหลวงปราจีนบุรีได้ช่วยเร่งรัดดำเนินการเพราะนี่ก็ใกล้ฤดูฝนแล้วครับพี่น้องประชาชนเดือดร้อนครับกราบขอบคุณครับ